โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานโรงเรียน ภายใต้โครงการ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ครั้งที่สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริหารงานโดย นายธรรมรัตน์ธรรมพุทธวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา หนึ่ง การพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ว่าที่ร้อยตรีหญิงนุชนันท์คำเนตร ได้เข้าร่วมการเป็นวิทยากร การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกระดับ ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมมงกุฎดาว โรงแรมสยามแกรนด์ ในโอกาสนี้ได้ส่งคณะครูโรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ด้วย การจัดโครงการพัฒนาทักษะภาษาไทย ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โดยมีผู้เข้าร่วมคือนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง การพัฒนาทักษะต่างๆ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ โดยในระดับกลุ่มเมืองสามห้วยหลวง ได้นำนักเรียนเข้าร่วมรายการแข่งขันทั้งหมด หกสิบเอ็ด รายการ ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ได้นำนักเรียนเข้าร่วมรายการแข่งขันทั้งสิ้น สามสิบห้า รายการ และในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดร้อยเอ็ด ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่ง รายการ คือรายการการแข่งขันการเล่านิทานประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงพิมรพันธ์อ่อนสาเท้า ครูผู้ฝึกสอนนางสาวพัชรินาถนันทกุล การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning เป็นฐาน โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา ได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย โดยบูรณาการกับทุกรายวิชา เช่น ในรายวิชาการงานอาชีพ ได้นำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ปลูกผักสวนครัวตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง รายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมโดยการลงมือปฏิบัติ ผลการดำเนินงานตามนโยบาย สิบห้าบวกหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานตามนโยบาย สิบห้าบวกหนึ่ง เพื่อดูแลในแต่ละนโยบาย ด้านผู้เรียน นโยบายที่หนึ่ง การพัฒนาเด็กประถมวัย ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีผลการประเมินพัฒนาการด้านปัญญามากกว่าร้อยละเก้าสิบ นโยบายที่สอง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล อ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายที่สาม การคิดคำนวณ นักเรียนมีทักษะการคิดคำนวณเลขได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างถูกต้องเหมาะสมตามระดับชั้น นโยบายที่สี่ การส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร นักเรียนมีทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมทุกระดับชั้น นโยบายที่ห้า การส่งเสริมและพัฒนาลูกเสือในสถานศึกษา มีการพัฒนาลูกเสือทั้งทางกาย สติปัญญา จิตใจและศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดีที่มีความรับผิดชอบ และช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคีและเจริญก้าวหน้า นโยบายที่หก การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมให้ผู้เรียน พัฒนาทั้งทางกาย สติปัญญา จิตใจและศีลธรรม นโยบายที่เจ็ด หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพาทุกคน มีทักษะด้านดนตรี กีฬา และอาชีพ ด้านใดด้านหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งด้าน ด้านผู้สอน นโยบายที่แปด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูทุกคนมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นโยบายที่เก้า การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของแต่ละรายวิชาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มขึ้น และมีผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที สูงขึ้น ด้านการบริหารจัดการ นโยบายที่สิบ การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา ได้รับประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ในการศึกษาประถมวัย และในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายที่ สิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย ได้นำหลักสูตรรายวิชาวิทยาการคำนวณ และต้านทุจริตไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น นโยบายที่ สิบสอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย นักเรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและตรงตามสภาพปัญหา นโยบายที่ สิบสาม การศึกษาพิเศษเรียนรวม นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยครูมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนและนวัตกรรมการเรียนรู้ นโยบายที่ สิบสี่ เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรภายในสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษากับครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายที่ สิบห้า โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ห้องเรียนทั้งภายในและภายนอกมีความสวยงามร่มรื่น เหมาะแก่การเรียนรู้และประกอบกิจกรรมต่างๆ นโยบายที่ สิบหก การบริหารกลุ่มโรงเรียน ผู้บริหารและคณะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานด้านต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการแต่งตั้งมอบหมายหน้าที่ กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน แผนการดำเนินงานหลังจากการติดตาม วางแผนในการจัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ให้กับคณะครูทุกท่าน วางแผนการจัดค่ายฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบุรพา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ